สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามังกรราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้คือคลิปพิเศษค่ะ พระอังคารย้ายได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ที่ลัคนาเมษราศีเมษส่งผลอย่างไรค่ะ กับชาวมังกรบ้างคลิปนี้อธิบายไล่เรียงเหมือนเดิมค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นการเปิดไพ่ตอกย้ำความแม่นยำและมีในเรื่องของพลังงานโชคลาภและผู้อุปถัมภ์ที่ดาวอังคารส่งผลด้วยนะคะ การทำนายครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไป อะไรที่เป็นการให้ป้องกันระวังเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจงานเงินจำนวนมากเด็ดขาด ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาเพราะว่าช่วงนี้ส้มทำคลิปออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ชาวมังกรนะคะต้องบอกว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาไปจนถึงวันที่ เก้า สิงหานะคะ ที่มีการโยกย้ายแล้วก็ดาวอังคารมาเป็นเกษตราธิบดีในราศีเมษเนี่ยอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเรือนพันธุนะคะ ในเรือนพันธุจะเกี่ยวข้องกับวงศาคณาญาติ เกี่ยวกับที่ดินต่างๆนะคะ เกี่ยวกับคุณแม่อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีก็คือคุณจะไม่ย่อท้อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามานะคะ สู้เต็มที่ คือ คือใจมันมาเองต้องบอกแบบนี้ ใจมันมาเองนะคะ energy พลังงานดีๆเนี่ยมันมาเองเลย แล้วส้มจะต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ไม่โอเคนะคะ เรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องอารมณ์ การเอาแต่ใจตัวเอง การรีบร้อนนะคะ เรื่องของฟืนไฟ หรือการถูกขโมย การโดนโกงอย่างเงี้ย มีบ้าง แต่ส้มต้องบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นเรื่องที่ไม่ดีอาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ไม่ได้เยอะนะคะ อาจจะเป็นในระดับเบานะคะ แต่ก็ต้องให้ระวังกันไว้ก่อนแหละนะคะ แต่สิ่งที่ดีก็คือคุณจะไม่ย่อท้อ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาในเรื่องเงินในเรื่องงานนะคะ คุณจะขยันขันแข็ง งานที่คุณทำได้ดีจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับในเชิงใช้แรงนะคะ ในเรื่องของการก่อสร้าง งานใช้แรงต่างๆนะคะ งานที่ต้องขยันขันแข็งออกเหงื่อออกแรง หรือจริงๆถ้าเป็นงานใช้สมองก็จะต้องเป็นงานที่คุณจะต้องได้เดินเยอะมากขึ้นน่ะนะคะ มันถึงจะเหมาะกับดวง เหมาะกับโฉลกตรงนี้นะคะ ในบางคนเนี่ยขยันซะจนเรียกว่าได้เงินได้ทองไปซื้อที่ดินซื้อบ้านหรือมีรถเป็นของตัวเองได้เลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าพื้นดวงดีๆนะคะ แล้วก็มาส่งเสริมกับดาวอังคารเนี่ยก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือขยันดีแล้วแต่อย่าใจร้อนเท่านั้นเองนะคะ มาดูกันที่ไพ่ยิปซีกันบ้าง มีอะไรจะบอกตอกย้ำนะคะ ในเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ใบแรกคือไพ่ King of Swords ก็คือ มุ่งมั่นตั้งใจเห็นไหมคะ เป้าหมายชัดเจน มีความเข้มแข็งนะคะ สู้เต็มที่ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ พลังงาน energy สดใสค่ะ The Sun เต็มที่ ในการเดินทางอะไรต่างๆ เราจะรู้สึกว่าพลังงานมันดี มันสดใสนะคะ แต่ในบางคนนะคะ เราคิดว่ามันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างอย่างที่บอกไป ในเรื่องการโดนหลอกโดนโกง หรือความใจร้อนมันอาจจะทำให้เราเจออะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆแล้วมีสตินะคะ มันอาจจะมีเข้ามาบ้างเนี่ย The Hermit ก็เข้ามาหัวกลับ การโดนหลอกโดนโกงค่ะนะคะ การเสียรู้คนนะ ในเรื่องเงินในเรื่องการทำงานยังต้องระวังอยู่นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ต้องบอกว่าไพ่ดีขึ้นเยอะกว่านะ ตามมาด้วยเก้าถ้วย บางคนมีโชคลาภ บางคนมีโชคลาภจากเด็กหรือคนท้องและ งานที่เกี่ยวกับการเจรจาสื่อสารก็ดี อาจจะต้องพูดเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าคุ้มนะคะ ได้เงินมาดี ต้องบอกแบบนี้ งานที่เกี่ยวกับในเรื่องของความรู้ต่างๆ ก็ทำได้ดีนะคะ ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ มีพลังงานในการทำงานเดิมที่ตัวเองทำอยู่แล้วนะคะ หรือมีพลังงานดีๆในการที่จะเรียนรู้พัฒนาสิ่งใหม่ๆเนี่ย ก็มีดีมากขึ้นด้วย ต้องบอกแบบนี้นะคะ ส้มคิดว่าหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่าเราจะนิ่งมากขึ้น แล้วก็ได้ทบทวนสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นในช่วงประมาณ เอ่อ ปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ จะรู้สึกว่าเออนิ่งได้มากขึ้นหลังจากที่รีบร้อนแล้วอาจจะไปเจออะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเค เราก็จะนิ่งได้รับบทเรียนที่ดีขึ้นเลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าถ้าใจเย็นอะไรก็ดี วางแผนดีนะคะ ใจสู้สักอย่างนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องใจร้อนนะคะ มาดูกันที่ไพ่นะคะ ในเรื่องของเอ่อโชคลาภและผู้อุปถัมภ์มาจากทางไหนบ้างนะคะ ที่ดาวอังคารส่งผล Ace of Pentacles นะคะ อันนี้คือไพ่ที่แบบเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเลยนะ คือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ จะเป็นคนผิวขาวร่างเล็กที่นำโชคลาภมาให้ชาวมังกรหรือเป็นคนที่แบบ support สนับสนุนอุปถัมภ์เนาะนะคะ ผิวขาวร่างเล็กทั้งนั้นเลย Nine of Swords คนนี้จะเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับ ชาวกุมนะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล เป็นคนนอนไม่ค่อยหลับ <laughs> ขี้คิดมากที่อยู่ใกล้ชิดเรานะคะ จะนำโชคลาภมาให้อาจจะเป็นอายุเข้าพศเกิดก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวมังกรนะ ขอให้ชาวมังกรทุกท่านนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานนะคะ มีโชคลาภอย่างที่ไพ่ขึ้นร่ำรวยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ